เอ้ยเกิดแล้วเสือหาก่อนเอานี่ไงตรงหน้าเลย ตีสิครับ อ่ะเดี๋ยวดูเลือดผม <laughs> ฮิวเอ้ยก็ได้อยู่นะ โอ้โหคุณ <laughs> ไหวไหวก็แย่แล้วใช่เหรอ ดูดิละลายเลยเนี่ยเทพทู ดอท คอม เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Ragnarok Origin นะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวตัว Rune Choice of Fate ครับ ซึ่งเป็น rune ที่ส่วนตัวเจลองใช้แล้วก็สนุกดีนะครับ แบบว่าลุ้นดี แล้วก็มันช่วยเวลาตีบอสได้ดีด้วยครับ คือตัว rune เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับการโยนหัวก้อยครับ มีโอกาสที่เราจะได้รับ damage มากขึ้น หรือว่าเสียเลือด แต่ว่ามันเป็นประโยชน์กับการตีบอสทั้งคู่เลยนะครับ เพราะว่า damage แรงขึ้นเนี่ย อันนี้ก็ดีอยู่แล้ว ส่วนไอตัวเสียเลือดเนี่ย ถ้าเราเสียเลือดแต่ว่าไม่ถึงตายนะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าพาในตี้เราเนี่ยจะได้ปั๊มตัวแต้มฮิวได้ แต่ว่า rune นี้ต้องบอกก่อนว่ามันลดเลือดเราได้ถึงตายเลยนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเลือดเหลือหนึ่งแล้วหยุดทำงานแบบนี้นะครับ แถมด้วยความที่ตัว rune มันเนี่ยไม่มีการติด cooldown เท่ากับว่าถ้าเกิดสมมุติเราเป็นสาย auto attack ที่แบบตีเร็วๆรัวๆเนี่ยเลือดไหลเป็นน้ำเลยนะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากรายละเอียดเต็มๆของตัว rune ก่อนแล้วกันนะครับ ตัว rune ที่ว่าเนี่ยก็คือจะเป็นตัวนี้เลยครับ Choice of Fate นะครับ ซึ่งตัว rune นี้เนี่ยก็มีสาม tier ด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นเกรดสีส้มก็มีสีม่วงก็มีนะครับ แล้วก็สีฟ้าก็มี แล้วก็อันนี้ไม่รู้ว่าเป็น bug หรือว่าตัวเกมตั้งใจให้ทำได้นะครับ ก็คือปัจจุบันในวันที่ทำคลิปเนี่ย ถ้าเกิดสมมติเป็น rune นะครับที่แบบว่ามีหลายๆขั้นใช่ไหมครับ มีหลายๆสีหลายๆเกรดเนี่ย ถ้าเกิดสมมติชื่อ skill มันเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เราสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ก็คืออย่างสามตัวนี้เนี่ยเอฟเฟกต์มันจะเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันเลยใช่ไหมครับ รูป rune เดียวกัน แต่ว่าดูจากชื่อ skill เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ Risky Roulette แล้วก็นี่ Choice Made แล้วก็นี่นะครับ Choice of Fate ก็คือแปลว่าสามตัวนี้เนี่ยสามารถใส่พร้อมกันใช้งานพร้อมกันได้นะครับ แยกกันทำงาน แล้วก็จากที่เจลองมาก็สามารถทำได้จริงๆครับ เจลองใส่แบบว่าสีฟ้ากับสีม่วงพร้อมกันเนี่ย เลือดมันจะแบบว่าลดแบบเด้งแยกกันเลยนะครับ แล้วก็ลดแบบว่าไวมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับ พอใส่สองตัว ทีนี้เราไปดูรายละเอียด rune เพิ่มเติมนิดนึง ก็คือถ้าเกิดสมมุติเป็น skill ที่เลเวลสูงขึ้นนะครับ มันจะมีเปลี่ยนเอฟเฟกต์แล้วก็มีเพิ่มนู่นนั่นนี่ให้ด้วยนะครับ อย่างตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นตามนี้ใช่ไหมสมมติดูจากตัวสีทองนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเสียเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าพอเป็นเลเวลสองเนี่ยอะเลขจะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็คือเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นใช่ไหมครับ damage แรงขึ้น แต่ว่าตัวเลือดเนี่ยก็ขยับเพิ่มมาเหมือนกันนะครับ เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้จะเป็นเลเวลสามครับที่เริ่มมีเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเข้ามานะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ มันบอกว่าถ้าเกิดสมมติได้ตัวสุ่มที่แบบว่าเป็น damage เพิ่มขึ้นเนี่ย เราจะได้ตัว global cooldown ลดลงได้ cast speed เพิ่มขึ้น attack speed เพิ่มขึ้น แถมมาด้วย แต่ว่าในทางกลับกันนะครับ ถ้าเกิดออกรอบที่มันเสียเลือดเนี่ย ก็คือมีผลลัพธ์ในด้านลบมากขึ้นด้วยนะครับ ก็คืออย่างนี้จะเสียตัว move speed นะครับ สิบเปอร์เซ็น ซ็นต์ แต่ว่าจริงๆ อย่างเราใส่ตีบอสเนี่ยก็ไม่ค่อยเป็นไรมากใช่ไหมครับ เพราะเราใส่ตีบอสเรายืน เอ ไอ อยู่กับที่อยู่แล้ว ก็ไอตัว move speed ระหว่างนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยเป็นผลเสียมากครับ แล้วก็จะบอกว่าถ้าเกิดเป็น rune นี้เนี่ยถ้าเกิดสมมติเราอัพขั้นได้ถึงขั้นเต็มนะครับของสีทองเนี่ยจะบอกว่ามันเทพมากเลยนะ เพราะว่า skill ที่ขั้นเต็มเนี่ยครับมันจะมีเอฟเฟกต์อันนี้เพิ่มขึ้นมาครับ ก็คือมันบอกว่าไอตัวเปอร์เซ็นต์การที่จะออกเป็นแต้ม damage กับเสียเลือดเนี่ยมันจะมีเพิ่มขึ้นกับลดลงด้วยตามค่า luck ของเรานะครับ อย่างของเจนเนี่ยค่อนข้างจะลงตัวเลยเพราะว่าเล่นเป็นไอตัว snipe ใช่ไหมครับมีค่า luck เยอะเอาไว้นกออกเอาไว้คีอะไรเงี้ย luck สมมติสักแบบว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเงี้ยก็คือเพิ่มมาทั้งหมดหารครึ่งนะครับสิบแต้มได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมก็คือ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งไอตัวอันนี้เพิ่มขึ้น แล้วก็เสียเลือดลดลงด้วยนะครับก็คือเราใช้แค่เลเวลแรกๆในการปั๊มแต้มฮิวเนี่ยก็ถือว่าดีแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมติยิ่งได้เลเวลไกลๆเนี่ยก็ยิ่งดีมากขึ้นไปอีก แต่ว่าอันนี้มีเฉพาะในสีทองนะครับถ้าเกิดเป็นไอตัวสีม่วงเนี่ยครับเลเวล max นะครับไม่มีเอฟเฟกต์ตัวที่มันใช้ค่า luck ตะกี้แล้ว สีฟ้าก็ไม่มีนะครับเสียดายเลยใช่ไหมต้องใช้แบบว่าเฉพาะตัวสีทองเลยถ้าเกิดจะเอาเอฟเฟกต์อันนั้น ซึ่งก็ค่าอัพก็น่าจะโหดอยู่ครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมา test ให้ดูเพิ่มเติมนะครับที่บอกว่าในปัจจุบันเนี่ยในวันที่อัดคลิปนะครับตัว rune เนี่ยถ้าเกิดเป็นตัว rune เดียวกัน แต่ว่าชื่อ skill คนละแบบคนละเกรดเนี่ยสามารถใส่ร่วมกันได้นะครับก็อย่างตอนนี้เจใส่เป็นอันเดียวก่อนละกันครับก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับตัว Risky Roulette สีฟ้าใช่ไหมครับใส่ไว้ช่องเดียวนะแล้วก็จริงๆจะบอกว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้จะให้เพื่อนพาเราปั๊มแต้มฮิวเนี่ยจริงๆเราจะแบบว่าช่วยตัวเองโดยการใช้โซฮีก็ได้นะครับก็ช่วยกันตายได้นะเพราะว่าโซฮีมันจะให้ buff ดูดเลือดเราใช่ไหมครับก็เดี๋ยวเราไปลองยิงกันดูนะครับ อ่านี่นะก็คือตัวผลของเนี่ยเราจะเสียเลือดไอตัวเลข หกพันแปดร้อย เนี่ยครับก็คือจะเป็นผลจากการที่เราติดไอตัว Risky Roulette นะครับก็เป็นประมาณนี้เลือดไหลเป็นน้ำใช่ไหมครับแต่ว่าตัวโซฮีมันก็ buff ก็ช่วยเด้งขึ้นมาได้นะครับเนี่ยลดขึ้นลดขึ้นรัวๆไอ้แต้มสีเขียวเนี่ยตัวเราก็ได้ไปแต้มฮิวด้วยทีนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับก็ตะกี้มันเป็นเลข หกพันแปดร้อย เลขเดียวใช่ไหมครับเดี๋ยวเจ วิ่งแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวใส่ rune เพิ่มก่อน อ่านี่นะครับก็จะเป็นตัว Risky Roulette สีม่วงใส่เข้าไปเพิ่มอีกอันนึงนะครับแล้วเดี๋ยวไปลองอีกทีนึง อ่ะก็มาแล้วครับเดี๋ยวทีนี้เราลองใหม่นะครับอันนี้จะเป็นใส่สองสีแล้วนะครับเนี่ยตอนยิงจะสังเกตว่ามันจะมีแบบว่าเลือด ห้าพัน กับ หกพัน ใช่ไหมครับไม่ได้เป็นเลขเดียวแบบตะกี้ละก็เนี่ยครับเลือดก็ลดเร็วขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าโซคีก็ยังพอช่วยได้อยู่นะแต่ว่าถ้าเกิดเราจะเอาแบบว่าหนักกว่านี้อีกใส่สามสีใส่ตัวสีทองไปด้วยเนี่ยไม่รู้เป็นไงนะครับอันนั้นต้องลองเพิ่มเองโอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่ test เพิ่มเติมแล้วกันครับตอนลองใช้ครั้งแรกเลยจากในย้อนหลัง stream นะครับ เอาไงสรุปให้ให้ใส่ Risky Roulette เหรอเห็นว่าก่อนพวกคุณบอกว่าใส่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยืนไม่ได้เลย บอกว่ามันลดแรงไปหรือว่ามันไม่ลดแรงไป เฮ้ย เอาว่ะ คุณม่อนบอกว่าคุณกูอ่อนแล้วอ่ะคุณกูยังอยู่ใน stream ไหม <laughs> อ่ะงั้นใส่ เอ้ยเกิดแล้วเสือหาก่อนเอานี่ไงตรงหน้าเลย ตีสิครับ อ่ะเดี๋ยวดูเลือดผม <laughs> ฮิวเอ้ยก็ได้อยู่นะ โอ้โหคุณ <laughs> ไหวไหวก็แย่แล้วใช่เหรอ ดูดิละลายเลยเนี่ย ได้จริงเหรอ อ่ะลองดูดิ part สองดูเลือดจิ ดูแล้วแบบไม่ค่อยไว้ใจเลย มันได้จริงเหรอ ดูดิเฮ้ย ก็ ดู ดูแล้วไม่ค่อยสบายใจเลยชีวิตนี่ขนาดมี part สองนะเนี่ย ไหนลองดูดิลิกกี้รูเลตอ่ะ เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่นะ ได้จริงป่ะ เออได้แหละมั้งอ่ะเขาบอกเอ้ยก็ได้อ่ะ เออแต่ว่า <laughs> ไอ ไอคนเล่นนี่เสียวเสียวแวบเลย ไม่ได้โอ้โห เจ็ดสิบเท่ากันไหนดูฮิวดิ เออว่ะฮิวแม่ง ห้าล้านถือว่าเยอะป่ะ แล้ว damage take damage taken น่ะไม่ได้คือมันไม่ได้นับเป็นแท้งไงแต่ฮิวได้ ดูดิ ฮิววันนี้เขาก็ห้าล้านก็ไม่ต่างนี่หว่า อันนี้เขาฮิวห้าล้าน ของเราฮิวห้าล้านกับสี่ล้านสิบล้าน เออว่ะ ได้แหละมั้งการันตีแต้มฮิว ไม่ได้อันนี้เจอช้าไปหน่อยปะ damage ขาดอะเจเจอช้าไปหน่อย healing นี่ไง healing ได้เยอะจริงครับ เพราะว่าเราใส่ rune เทพซ่าปั๊ม heal